สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ อาจารย์กริชกมลแห่งบริษัทคิงโชบุนะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจที่หลาย ๆ ท่านถามมาว่าอาจารย์ไตรโคเดอร์ม่าเนี่ยมันดียังไง มันเก่งจริงหรือเปล่า มันทำหน้าที่อะไร เอาล่ะผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ หน้าที่หลักของไตรโคเดอร์ม่ามันจะมีอยู่ 3 หน้าที่หลักด้วยกันนะครับ หน้าที่แรกของไตรโคเดอร์ม่าคือ1นะครับ เชื้อไตรโคเดอร์ม่าเป็นจุลินทรีย์ที่ขยายตัวได้รวดเร็ว กินเก่ง แพร่พันธุ์เก่ง ขยายพันธุ์เก่งนะครับ กินจุตะกละนั่นเอง พอกินจุตะกละนะครับ มันก็มีการเรื่องของการแย่งพื้นที่นะครับ ในส่วนของเชื้อราต่างๆ จุลินทรีย์ในกลุ่มนี้ก็จะไปแย่งพื้นที่ได้มากขึ้นขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้น ถ้าอากาศเหมาะสม อุณหภูมิเหมาะสม ความชื้นเหมาะสม มีอาหารกินต่อเนื่องเขาก็จะไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็จะไปแย่งพื้นที่ของเชื้อราต่างๆ ที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าไฟท็อปเอยราชมพูเอยในทุเรียนที่เราเจอกัน นั่นคือประโยชน์ข้อที่1นะครับขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว ข้อที่2คืออะไรครับ ข้อที่2คือเชื้อราอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ติเซียมเอยนะครับฟิวซาเรียมเอยอะไรพวกนี้ที่เป็นปัญหาสำหรับโรครากเน่าโคนเน่าราสีชมพูไฟท็อปเน่าคอดินเนี่ย เชื้อราพวกนี้จะตัวใหญ่ ถ้าเปรียบเทียบกับไตรโคเดอร์ม่าไตรโคเดอร์ม่าจะเป็นปรสิตของเชื้อรากลุ่มพวกนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อตัวเขาเล็กกว่าเขาสามารถที่จะเข้าไปเจาะเข้าไปกินก็กลายเป็นอาหารของไตรโคเดอร์ม่าได้เหมือนกันนะครับ นี่คือจุดดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่เราจะชอบบอกว่ามันจะเข้าไปเจาะเข้าไปทะลวงเข้าไปแทงเชื้อราร้ายทำให้เชื้อราร้ายตาย นั่นคือประโยชน์ข้อที่2ของไตรโคเดอร์ม่า ส่วนในข้อที่3คืออะไรครับ ข้อที่3คือเมื่อเขากินมานะครับเขาเรียกว่าเขาจะหลั่งสารปฏิชีวนะมาอย่างหนึ่ง ซึ่งสารปฏิชีวนะนี้จะเป็นพิษ จะเป็นอันตรายกับเชื้อโรคต่างๆกับเชื้อราร้ายต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าเน่าคอดินไฟท็อปเอยราชมพูเอยอะไรที่เราเจอกันในทุเรียนนี่แหละในพืชผลในผักต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรเจอกันอยู่นี่แหละครับจะหลั่งสารปฏิชีวนะมาทำร้ายเชื้อราพวกนั้นด้วยนอกจากกินแล้วนอกจากไปเจาะเข้าไปกินตัวของเขาแล้วก็ยังสามารถหลั่งสารปฏิชีวนะมาเป็นพิษกับเชื้อโรคต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือ3ข้อหลักๆนะครับที่จุลินทรีย์ไตรโคเดอร์ม่าสามารถเข้าไปฆ่าได้อย่างสำลิดผลและเขาเรียกว่าเป็นพระเอกเก่งที่1แล้ว เก่งที่สุดแล้วตอนนี้สำหรับเชื้อจุลินทรีย์ในกลุ่มไตรโคเดอร์ม่าหรือเราเรียกว่าราเขียวยักษ์เขียวนี่แหละครับแต่ข้อระมัดระวังในการใช้คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ที่เราจะต้องการเลี้ยงจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์ม่าให้โตขึ้นมา หยุดนะครับหยุดเลิกใช้ยาฆ่าเชื้อราทุกชนิด ยาปฏิชีวนะที่ฆ่าเชื้อราพวกเมทาเล็กซิลหรืออื่นๆก็แล้วแต่หยุดพักผ่อนก่อนให้เชื้อรากลุ่มนี้เจริญเติบโตดีก่อนไปฆ่าเชื้อราโรคร้ายต่างๆของเราให้หมดก่อน แม้กระทั่งตัวยาฆ่าหญ้าปุ๋ยเคมีหยุดใช้ก่อนเลยนะครับในระหว่างที่พืชผลทางการเกษตรเราป่วยต้นทุเรียนเหมือนกันถ้าทุเรียนป่วยหยุดใช้เคมีเด็ดขาดนะครับเพราะเคมีจะไปลดประสิทธิภาพยาฆ่าหญ้าจะไปฆ่าเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคเราก็จะไม่หายหลายคนบอกใช้ไตรโคเดอร์ม่าแล้วไม่เห็นจะดีขึ้นเลยอาจารย์คุณยังใช้ไม่ถูกวิธี ใช้ให้ถูกวิธีปรึกษามาที่บริษัทเรานะครับโทรมาที่เบอร์ผมเดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำได้นะครับนี่คือหน้าที่หลักและก็เขาเรียกว่าข้อบ่งชี้เล็กๆการใช้ให้เกิดความสัมฤทธิ์ผลแบบที่ไม่เป็นอันตรายและยั่งยืนด้วย คำว่ายั่งยืนคืออะไรครับเมื่อเชื้อราพวกนี้เจริญเติบโตได้เต็มที่เขาขยายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเชื้อรากลุ่มร้ายเชื้อโรคกลุ่มร้ายก็จะไม่เข้ามาในรากในโคนในพื้นดินในสวนของเราอีกต่อไปมันจะมีความยั่งยืนนะครับถ้าแก้ไขด้วยระบบจุลินทรีย์ โอเคนะครับวันนี้ในส่วนของบริษัทผมบริษัทคิงโชบุก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆในส่วนของ King Tricho มาซึ่งตัวนี้ไตรโคเดอร์ม่าที่พร้อมใช้นะครับสามารถเอาไปละลายน้ำฉีดพ่นได้ทันทีมีกรรมวิธีมีข้อบ่งชี้การใช้อยู่ชัดเจนนะครับเป็นแลบที่ได้รับมาตรฐานระดับประเทศ อันดับต้นๆของเมืองไทยโดยตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่บริษัทคิงโชบุและตัวแทนสาขาทั่วประเทศปรึกษามาได้เลยนะครับโอเคนะครับและมีข้อสงสัยอะไรดีๆติชมสอบถามขึ้นมาใต้ลิงก์นี้นะครับหรือถ้าอยากให้ทีมงานของคิงโชบุเข้าไปดูแลสวนท่านเข้าไปดูแลทุเรียนท่านติดต่อประสานมาได้เลยครับผมสะดวกตรงไหนเดี๋ยวจะไปช่วยกันดูแลให้ในส่วนนั้นโอเคนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยเพื่อจะมาแบ่งปันสาระเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกับผมอาจารย์กฤษกมลจากบริษัทคิงโชบุวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ